ทุกท่านเชื่อหรือไม่ว่าภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้เคยเป็นผืนทะเลอันกว้างใหญ่อันอุดมสมบูรณ์มาก่อนและแล้ววันหนึ่งก็สามารถแห้งเหือดหายไปตามกาลเวลาเหลือแต่เพียงซากปรักหักพังของเรือที่คอยเป็นอนุสรณ์เตือนใจว่าที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลที่ยิ่งใหญ่มาก่อนวันนี้POCKAจะขออาสาพาทุกท่านไปรู้จักกับทะเลที่หายไปและบทเรียนอันแสนเศร้าของทะเลAralและเช่นเคยหากท่านชอบคลิปนี้และอยากให้POCKAทำคลิปเหล่านี้ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชมเนื้อหาเช่นนี้ตลอดไปนะครับทะเลAralมีความหมายว่าทะเลแห่งเกาะประมาณการว่ามีเกาะมากกว่า 1,500 เกาะซึ่งเป็นทะเลปิดที่อยู่ในแถบเอเชียกลางอยู่ระหว่างประเทศคาซัคสถานกับสาธารณรัฐคาราคาปักสถานซึ่งเป็นดินแดนปกครองตนเองของประเทศอุซเบกิสถานเกิดจากแม่น้ำทั้งสองสายไหลมาบรรจบกันกลางแผ่นดินที่เป็นทะเลทรายด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลและอุดมสมบูรณ์จึงทำให้การประมงในทะเลAralนั้นเฟื่องฟูเป็นอย่างมากเรือน้อยใหญ่จำนวนมากออกไปหาปลาสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเมืองท่าที่อยู่รอบๆทะเลAralเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าทะเลAralนั้นเปรียบเสมือนเส้นชีวิตของคนที่อยู่อาศัยแถบนี้ทะเลAralหรือทะเลสาบAralคือหนึ่งในทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันปริมาณน้ำในทะเลลดลงอย่างมากจนทะเลถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่ทะเลAralเหนือทะเลAralใต้ส่วนตะวันออกและทะเลAralใต้ส่วนตะวันตกครั้งหนึ่งทะเลAralนั้นเคยมีพื้นที่ 68,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าจังหวัดนครราชสีมาประมาณ 3.5 เท่าและเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกและตั้งแต่ประมาณปี 1960 ทะเลAralก็มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเพราะแม่น้ำอามูดายาและแม่น้ำเซียดายาที่นำน้ำมาสู่ทะเลแห่งนี้โดนเปลี่ยนเส้นทางในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ดำเนินนโยบายโดยรัฐบาลของโซเวียตที่มีนโยบายจะพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจึงสนับสนุนให้ปลูกฝ้ายเพิ่มขึ้นเพื่อป้อนวัตถุดิบให้แก่โรงงานเมื่อจะทำเกษตรจึงจำเป็นต้องมีน้ำรัฐบาลจึงสั่งให้ขุดคลองชลประทานขึ้นโดยขุดแยกจากแม่น้ำทั้งสองสายเพื่อผันน้ำและแบ่งไปใช้ในการทำไร่ฝ้ายคลองชลประทานเริ่มเปิดใช้งานประมาณปี 1960 และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะอย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วว่าทะเลAralเกิดจากแม่น้ำทั้งสองสายก็คืออามูดายาและแม่น้ำเซียดายาทั้งสองสายไหลมาบรรจบกันน้ำที่ไหลมาถึงทะเลAralจึงไม่ได้ไหลลงสู่ทะเลเหมือนแม่น้ำส่วนใหญ่เมื่อทะเลAralมีสภาพเป็นแหล่งน้ำปิดและเพราะนโยบายของสหภาพโซเวียตที่ต้องการจะผลิตฝ้ายข้าว ข้าวสาลีและแตงเมลอนซึ่งในอดีตนั้นปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลกับน้ำที่ระเหยไปจากทะเลสาบนั้นเกือบจะเท่ากันแต่เมื่อมีการขุดคลองชลประทานขึ้นมีการแบ่งน้ำบางส่วนจากแม่น้ำไปใช้ในการเกษตรทำให้น้ำที่ไหลลงทะเลAralนั้นน้อยกว่าปกติเมื่อน้ำที่ระเหยไปนั้นมีมากกว่าน้ำที่เข้ามาเติมสมดุลที่มีมายาวนานจึงเสียไป ผลที่เกิดขึ้นก็คือน้ำในทะเลAralค่อยๆลดลงในช่วงแรก หลังจากเปิดใช้คลองชลประทาน ระดับน้ำในทะเลสาบลดลงปีละประมาณ 20 เซนติเมตร น้อยจนแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นได้ หรือถึงแม้จะสังเกตก็คงคิดว่ามันลดเพียงแค่ไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น ไม่ได้ตระหนักถึงผลที่จะตามมา และในระหว่างนั้นเอง การเกษตรก็มีการขยายตัวขึ้นอย่างมาก จึงต้องใช้น้ำที่มากขึ้น และผันน้ำจากแม่น้ำไปมากขึ้น และในปี 2004 ทะเลAralก็ลดขนาดเหลือเพียง 25% เมื่อเทียบกับทะเลAralในอดีต จนกระทั่งในปี 2007 ทะเลAralก็ลดขนาดเหลือเพียง 10% ระบบนิเวศของทะเลAralได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงแรก ที่มีการผันน้ำไปใช้เป็นจำนวนมาก การที่ปริมาณน้ำลดลงเพราะระเหยไป ก็มีเพียงน้ำเท่านั้นที่ลดลง แต่ปริมาณเกลือในน้ำนั้นยังคงอยู่เท่าเดิม ผลคือน้ำมีความเค็มขึ้น โดยแรกเริ่มน้ำในทะเลAralนั้นมีความเข้มข้นของเกลือประมาณ 10 กรัมต่อลิตร หลังจากเริ่มโครงการชลประทานได้ไม่ถึง 10 ปี ความเข้มข้นของเกลือในทะเลAralก็เพิ่มขึ้นเป็น 45 กรัมต่อลิตร ซึ่งส่งผลให้สัตว์น้ำล้มตายเป็นจำนวนมาก และเมื่อถึงปี 1977 สัตว์น้ำที่จับได้จากทะเลAralก็ลดเหลือเพียง 75% ของจำนวนที่จับได้ก่อนที่จะมีการทำคลองชลประทาน และหลังจากนั้นไม่กี่ปีต่อมา ก็ไม่มีสัตว์น้ำหลงเหลืออยู่เลย การประมงในทะเลAralจึงหยุดลงโดยสิ้นเชิง น้ำในทะเลAralนั้นมีความเข้มข้นของเกลือมากกว่า 100 กรัมต่อลิตร และเกิดการแยกตัวของทะเลสาบออกเป็น 3 ส่วน ซึ่ง 2 ใน 3 ส่วนนั้นเค็มเกินไปที่ปลาจะอยู่อาศัยได้ ทำให้พืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดสูญสิ้น อุตสาหกรรมประมงที่เคยเฟื่องฟูก็ถูกทำลาย เมืองประมงที่อยู่รอบๆชายฝั่ง กลายเป็นสุสานเรือ และทำให้เกิดปัญหาการว่างงานและปัญหาเศรษฐกิจตามมา ชาวบ้านหลายหมื่นคนกลายเป็นคนว่างงาน โดยเฉพาะที่เมืองโมแนกที่เคยเป็นเมืองท่าสำหรับการจับปลา กลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยสุสานของเรือ นอกจากนี้ผลของการแห้งลงของผืนน้ำทำให้สภาพอากาศบริเวณใกล้เคียง มีความแปรปรวนมากยิ่งขึ้น เกิดพายุทราย ชาวบ้านมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เนื่องจากการหายใจเอาละอองทรายและเกลือเข้าไปเป็นจำนวนมาก ยังมีปัญหาเรื่องของสารพิษตกค้าง อันเนื่องมาจากการทำการเกษตร และอุตสาหกรรมในบริเวณใกล้เคียง ทำให้ที่ราบลุ่มที่เกิดจากการแห้งขอดของน้ำนั้น อุดมไปด้วยเกลือและสารพิษ และส่วนของน้ำที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เลย ถึงแม้ว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศ จะพยายามหาหนทางทำทุกวิถีทาง เพื่อจะแก้ไขปัญหาของทะเลAralแต่ดูเหมือนว่าความพยายามทั้งหมดจะไร้ผลอย่างสิ้นเชิง และไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ทะเลสาบแห่งนี้ จะกลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างที่เคยเป็น เหลือเพียงความแห้งแล้งและสุสานเรือ ไว้เป็นเครื่องเตือนใจแก่คนรุ่นหลัง ให้ตระหนักถึงความน่ากลัวของการพัฒนาที่ไม่ยั้งคิดของมนุษย์ อันนำมาซึ่งหายนะที่ประเมินค่าไม่ได้ และในอนาคตของทะเลAralมีความพยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพพื้นที่บริเวณทะเล โดยมีมาตรการหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการพยายามคืนสภาพให้ดีดังเดิม เช่นการปรับปรุงคุณภาพของคลองทดแทนน้ำให้ดีขึ้น หรือว่าจะเป็นการทดแทนน้ำจากแม่น้ำโวกา รวมถึงทะเลแคสเปียน เพื่อให้ระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาผืนดินด้วยการปลูกพืชที่สามารถช่วยลดความเค็มในดินได้ส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วความลึกของน้ำเพิ่มขึ้นจาก 30 เมตรในปี 2003 กลายไปเป็น 42 เมตรในปี 2008 แต่อย่างไรก็ตามสำหรับบริเวณที่เป็นทะเลAralใต้ตั้งอยู่ในประเทศอุซเบกิสถานอย่างไร้อนาคตอย่างแน่นอนและถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีพลังในการควบคุมสิ่งต่างๆได้มากมายเท่าไรตามที่ตนต้องการก็ตามแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเมื่อคิดจะกระทำการใดๆแล้วก็ย่อมต้องรับผลของการกระทำนั้นๆด้วยเช่นกันสิ่งที่ทำโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบในรอบด้านจะก่อให้เกิดผลร้ายตามมาซึ่งคาดการไม่ได้เลยเช่นเดียวกับที่เกิดในทะเลAralแห่งนี้กรณีของทะเลAralอาจกล่าวได้ว่าเป็นความหายนะที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ล้วนๆเป็นบทเรียนที่แสนเจ็บปวดที่แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาอย่างไม่ยั้งคิดของมนุษย์สามารถทำลายธรรมชาติได้มากเพียงใดและผลของการกระทำนั้นก็ย้อนกลับมาทำลายมนุษย์เองดังที่เราได้เห็นในทุกวันนี้